กลัว
Is there something about the way that you're always smiling?
อ๋อ
Or seeing the way you're looking at me tonight?
นี่เลยค่ะ ต้นอินจันทร์ถ้าใครมาพักที่นี่อย่าลืมมาขอ พรเรื่องความรักนะคะ
Well, it just hit me at once, we were lucky to meet at all.
ความรักจะมั่นคงค่ะ
There must be more to this life than I thought that there was.
นี่นี่ผัดกะเพรา ค่ะ
Tell me.
ด้านหลังเรามองเห็นวัดถ้ำเสือนะคะ สวยมากเลยอ่ะ เราอยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ให้เข้า เขาปิดไม่รู้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แนนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะคะ ที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แนนพักที่โรงแรมยูอินจันรีสอร์ทค่ะ อยู่ไม่ไกลอยู่ทาง นู้น
Where we are, just like a couple of falling stars.
เรามาถึงตอนเช้านะคะ แปดโมงครึ่ง วันนี้ฝนตกด้วย
Well, it isn't about a feeling that's surely fading, or a trick of the night, the mirrors and smoke it brings.
อากาศดีจัง
There's more to this life than we thought that
ว้า จากตรงนี้มองเห็นด้านหลังของวัดถ้ำเสือค่ะ เขามีสองโซนให้นั่งนะคะ นี่อีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวพาขึ้นด้านบนค่ะ จะเป็นทุ่งนากว้างเลยนะคะ เดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ นั่นไงนะ ไม่เอา
ไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ยนี่ผัดกะเพราค่ะโหสวยค่ะกะเพราหน้าตาดีเนาะ
เอ้ยยินสบายตอนหนูวิ่งหนี
กลัวไหมกลัวไหม เราอยู่ที่วัดถ้ำเสือนะคะก็จะมีทั้งเป็นบันไดให้เดินขึ้นหรือว่าจะขึ้นรถรางคนละสิบบาท นั่งรถรางค่ะคนละสิบบาท นั่งดีกว่าอย่าเดินเลยเหนื่อย เดียวค่ะไม่ถึงนาทีอุ้ยเราจะเห็นวิวค่ะตรงนั้นคืออะไรหรือว่าแม่น้ำ ดูน้ำด้านโน้นค่ะ
Caminando, sembrando ley, caminando por el mundo del rey. Toda la cosa que he encontrado, todo el amor obsesionado, vida por la línea de la costa. Escucho la belleza de tu risa, nunca jamás te dejo de mi vista. Siempre listo, siempre dispuesta. Sin parar, sin parar, parar. Sin parar, sin parar, parar. Sembrando el amor sin parar.
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ เราได้เป็นห้อง connecting room นะคะ มาสองห้อง
ห้องไปดูเลยแม่
จริงเหรอห้องน้ำสวยมากจริงๆเหรอคะ
ไปมันสวยของของเราสวยกว่าของป้าแนนก็สวยกว่า
ไม่ยอมเลยนะ
สวยไหมแม่
สวยสวย ที่พักที่นี่เขาร่มรื่นมากเลยค่ะติดกับแม่น้ำแควเลยนะคะเดี๋ยวแนนจะพาออกไปดูข้างนอกแต่ตรงนี้ได้วิวสวนค่ะ ไม่ไกลไม่ไกลจากสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ อันนี้คือดอกกุหลาบนะคะ หอมไหมอ่ะ หอมหอมหอม นี่คือต้นลูกว่าค่ะ ว่าหรือว่าลูกเลือดเนี่ย นี่อีกโซนหนึ่งนะคะพวกแนนอยู่โซนด้านใน ต้นใหญ่ๆนี้น้องเขาบอกว่าคือต้นอินจันต้นอินกับต้นจันเขาเกิดมาคู่กันค่ะแล้วเขาก็ รวมเป็นต้นเดียวกันเขาอยู่ข้างๆกัน แต่ลูกเขาจะไม่เหมือนกันค่ะ นี่ หอมค่ะหอม ลูกจันจะแบนๆค่ะ ลูกค่ะลูกอินอันนี้ลูกจันเมื่อกี้แนนพูดผิดแต่สองต้นนี้ก็คืออินกับจันเนาะนี่นี่ลูกอินค่ะจะเหมือนแอปเปิลเขียวลูกเล็กๆกิ่งก้านเดียวกันยังมีสองลูกเลยทั้งอินทั้งจันน้องเขาบอกว่ากินได้ค่ะเดี๋ยวแนนชิมให้ดู ฝาด บอกช้าจังไม่นิยมทานมาบอกช้ามาก
ทานได้แต่ไม่นิยม
ดูค่ะต้นใหญ่ขนาดไหน
นี่
ไอ้นี่ลูกอะไรลูกจาลูกมันเดย์
ความรักที่มั่นคงอะค่ะก็คือถ้ามาขอก็อาจจะสมหวังนะคะ
เล็กคอลเลคชันของป้าแนน
น่า
มั่นคงเหมือนต้นอินจันทร์นะคะ
ป้าค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำ
ต้องไปเหรอ
ตรงนี้คือฟิตเนสเขาค่ะเล็กๆ เห็นแม่น้ำแควแล้วค่ะ ด้านหลังโรงแรมนะคะ ไหนคะไหนคะ ว้าว
Oh my god!
อ๋อ tiny one สระว่ายน้ำค่ะ
น้ำใส่ห่วง
ดอกบัวเยอะมากเลยค่ะฝั่งโน้น นี่ค่ะจากโรงแรมเรายังมองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่เลยค่ะ มีบันไดให้ลงได้ด้วยค่ะ มีรังนก มะขามต้นนี้คือใหญ่มากค่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆเลย แม่น้ำยาวมาก
คือว่าหนูกลัวมันลึกเกินไป
ข้างสระว่ายน้ำเขาค่ะ ตอนเช้าเราจะทานอาหารเช้ากันที่นี่ ที่นี่เขามีจักรยานให้ปั่นด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะปั่นไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควก็คือถ้าจะเดินไปก็ได้นะคะ มันไม่ได้ไกลเลย ออกจากโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาออกไปค่ะ นี่ก็อีกโรงแรมหนึ่งค่ะกำลังสร้าง ฝั่งตรงโน้นก็จะเป็นแม่น้ำตลอดสายเลยนะคะ แม่น้ำแคว จากโรงแรมมาที่ตรงสะพานก็ สามร้อยเมตรค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารติดแม่น้ำเลย เห็นต้นไทรที่ใหญ่ๆเนี่ยก็คือถึงแล้วเห็นสะพานแล้วค่ะ นี่จะน่านั่งมากเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เขาปิด จอดรถเสร็จนะคะ เดินมาเลย จะเจอพ่อค้าแม่ค้าขายหมวกเยอะแยะเลยค่ะ นี่สองฝั่งที่ติดกับสะพานเป็นแพที่เป็นร้านอาหารค่ะ
Tell me Over again, just
ฝั่งตรงนั้นจะเป็นวัดจีนนะคะ โรงแรมที่พวกแนนพักอยู่ตรงโน้นค่ะ เด็กๆมาเล่นน้ำ
Just like a couple of falling stars.
เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นที่แพ แล้วก็มองเห็นสะพานด้วย เขาเปิดใช่ไหม โอ้ต้นไผ่ มีที่ติดน้ำไหมคะ องโถง กว้างมาก เนี่ยอยู่ติดกับสะพานเลยค่ะร้านนี้ ตรงข้ามเขาก็มีหลายแพเลยค่ะ แต่ช่วงนี้เนาะก็ปิดต้องเป็นคนพิเศษ ป้าจะนั่งมุมสุขนะคะ โหน้ำขึ้นค่ะน้ำเยอะเลย ร้านนี้วิวดีค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็ร้านวิวดีเหมือนกัน อุ้ยอากาศเย็นดีค่ะวันนี้ทุกคน
เราว่าแมวไปวันไปวันเราก็ได้
นั่นไง
จะได้ไม่ต้องใส่
สวยค่ะ
ใส่เขาหิวมากเลย ไม่มีใครอาหารเลย
มีทั้งอาหารไทยอาหารต่างชาติค่ะ ช่วงนี้เขาขายอาหารไทยอย่างเดียวนะคะ
แม่แม่
หนูทำอะไรลูก
อาหารปลาอยู่ค่ะ
ปลาอยู่ค่ะ ปลาทอดกระเทียมนะคะกับน้ำจิ้มทะเล กับข้าวเขาอร่อยนะคะ น้ำแหม่มเนาะ ยำพี่ชิมแล้วคืออร่อย
ปลานี่อย่างแซ่บ
ขอบคุณค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น เช้านี้เราจะมาใส่บาตรค่ะ ที่โรงแรมเขาจัดชุดไว้ให้ คนละร้อยห้าสิบบาท ในท่าน้ำนี้เลยค่ะ ท่าน้ำของโรงแรม
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมา
เสร็จเดี๋ยวเราจะมากรวดน้ำที่ต้นจันทร์ค่ะ อินจันทร์ โฮดอน
ดีอยู่กับคนพ่อ
คุณแม่ด้วย
ไม่ดื้อเป็นเด็กดีโตโต
This kind of video my favorite.
ข้าวต้ม ทานข้าวติดน้ำเลยนะคะ พอเขารวมเป็นต้นเดียวกันแล้ว พอกิ่งออกมากิ่งเดียวเนี่ยเขาจะมีทั้งลูกอินและลูกจันอยู่ในกิ่งเดียวกันเลยค่ะ คือเขาปนกันเลย คือลูกจันค่ะจะแบนๆ ลูกอินเขาจะเขาจะเหมือนแอปเปิลเขียวลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ จะกลมกว่า แล้วเขามีความเชื่อนะคะว่าถ้าใครมาขอพรเรื่องความรักที่นี่ความรักจะมั่นคงค่ะ อาหาร complimentary จากมาดามแนน ขอบคุณค่ะ ซื้อทุเรียนค่ะ ก่อนถึงโรงแรม ทุเรียนทองผาภูมินะคะ เนื้อสวยไหม
เป็นเรื่องเลยครับ
เออค่ะ มากินนะจ๊ะสา เอามาไหนไหนมีอะไรมาให้ป้า
หนูหนูได้ชุดว่ายน้ำให้ป้าเนนเลือก
ไหนดูสิ
ป้าเนนชอบอันไหน
ให้ป้าใส่อันไหนคะ อ๋อเหรอให้ป้าใส่อันนี้เหรอคะ แล้วได้อะไรมาให้ป้าอีก
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
ใส่สวยมากเลยป้าเนน
ฉันยังใส่ไม่สำเร็จเลย สวยไหมคะ
สวยสวยมาก
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ มา เห็นไหม เดี๋ยวนะ ป้าป้าปล่อยป้าไปไกล เย็บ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  หนูหนูไปยืน ไว้เจอกันที่สะพานมอญเลยนะคะ ไว้เจอกันที่สังขบุรีค่ะ
อาจจะว่ายน้ำไปคืนนี้ <laughs>